คุณจู
คะ
ผมว่า ผมเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้วดีไหม
เอาสิคะ
ร้านนู้นไหม
อืมได้ค่ะ
ไป นี่ครับกาแฟ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะดีใจไหมที่โปรเจกต์ใหญ่ปีนี้ตกเป็นคุณนะที่ได้รับเลือกฉันยินดีกับคุณด้วยนะคะคุณเอก
ขอบคุณครับ ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะ ที่คอยให้คำแนะนำในบางเรื่องอ่ะ
จริงๆเราก็ทำงานกันมาตั้งนานเนาะฉันเพิ่งเคยสังเกตเห็นนะว่าคุณอะเป็นคนเก่งเป็นคนขยัน และมีความรับผิดชอบสูงที่สำคัญเนี่ย คุณยังหน้าตาดีอีก เรียกได้ว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่ perfect สุดๆเลยนะคะ
คุณชมผมเกินไปแล้ว ผมก็เป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ
คือจริงๆ ฉันชอบคุณค่ะคุณเอก
เดี๋ยวนะ นี่คุณล้อผมเล่นปะเนี่ย
ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกว่าฉันถูกชะตากับคุณ
คือ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือว่า ผมมีภรรยาแล้ว อีกอย่าง ผมก็รักเขามากด้วย
นั่นสิ ฉันเคยได้ยินคนในบริษัทเขาว่าคุณอะแต่งงานแล้ว แต่ก็แปลกนะ ไม่มีใครเคยเห็นหรือแม้กระทั่งเคยรู้จักเลยว่าภรรยาของคุณอะเป็นใคร
ว่าแต่ ทำไมคุณถึงชอบผมอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะ คุณไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นที่ฉันเคยเจอมาเลย
ไอสิ่งที่คุณเห็นอ่ะ มันคือผมในตอนนี้ คุณเคยรู้หรือเปล่าว่าเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนยังไง
อืม ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเมื่อก่อนคุณอะเป็นยังไงและฉันก็ไม่ถือสาด้วย ว่าแต่ ภรรยาของคุณเขาเป็นคนไงเหรอคะ บอกให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
ก็ เขาแตกต่างจากคุณนะ เรื่องการทำธุรกิจอ่ะ เขาสู้คุณไม่ได้เลย เขา ไม่ได้มีเสน่ห์เหมือนคุณ แต่ผมก็แปลกนะ ในทางกลับกันอ่ะ ผมกลับอยากจะฟังคำพูดคำสอนของเขา เราสองคนอ่ะ ผ่านความลำบากมาด้วยกัน จนกระทั่งแต่งงานกันได้2 ปีอ่ะผมถึงจะเก็บเงินซื้อแหวนให้เขาได้
ฟังคุณพูดแล้ว คุณรักภรรยาคุณมากเลยนะคะ
เอ้ยนี่ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะ ผมต้องรีบกลับไปทำกับข้าวให้เขา คุณจะให้ผมลงไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ฉันเอาคนรถมาด้วย เขารออยู่ข้างล่างละ
โอเค งั้นผมกลับก่อนนะ
ค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะ คุณเอกคะ ว่าแต่ภรรยาคุณสวยไหมคะ
สำหรับผมแล้วเนี่ย เขาคือผู้หญิงที่สวยที่สุดครับ โชคดีครับ ที่รัก ผมขอถามอะไรคุณอย่างหนึ่งสิ ทำไมคุณถึงรักผมขนาดนี้อ่ะ คุณจำได้ไหม เมื่อ10 ปีก่อนอ่ะ ธุรกิจผมอยู่ในช่วงที่ตกต่ำที่สุด เราสองคนต้องอยู่ห้องเช่าเล็กๆด้วยกัน นึกแล้วก็อดคิดไม่ได้ ว่าถ้าไม่ใช่คุณอ่ะ ที่อยู่เคียงข้างผม คอยอดทนกับความทุกข์ยากมาด้วยกัน ถึงตอนนี้อ่ะผมคงยังเหมือนเดิม คงไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ทำกับข้าวอ่ะ ก็คุณที่สอนผม ผมเนี่ย นอกจากต้มมาม่าแล้ว ผมก็ทำอะไรไม่เป็นละ กับข้าวเสร็จแล้วที่รัก ลองชิมดูสิ ว่าฝีมือการทำอาหารของผมอ่ะ ดีขึ้นไหม เดือนนี้อ่ะก็คนที่สี่แล้ว ที่รักนะ ที่รัก คุณมาทำให้ผมกลายเป็นคนเก่งแบบนี้ทำไมนะ ที่ผ่านมา ก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตผม คนเข้ามาในชีวิตผมก็เยอะ จริงๆผมเปลี่ยนใจไปรักใครก็ได้นะ แต่ผมเคยสัญญากับคุณไว้ ว่าผมจะให้คุณได้อยู่บ้านหลังใหญ่โต แม้กระทั่งแบบบ้าน ผมก็ออกแบบตามที่คุณต้องการทั้งหมดเลยนะ เราสองคนไม่ต้องทนอยู่ห้องเช่าอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันน่าเสียดาย ที่คุณไม่มีโอกาสมาอยู่ที่นี่กับผมแล้วคุณนี่นะ คุณมาทำให้ผมกลายเป็นคนเก่งแบบนี้ทำไม ทำไมคุณต้องมาจากผมไปด้วย ผมคิดถึงคุณ คิดถึงคุณมากๆ